XLS ตัว Minor Change ปี 2025 จาก Ford นะคะ รถ Ford ป้ายแดงคันนี้ออกรถ 60,000 บาทฟรีชุดแต่งรอบคันมาดูกันเลย คันนี้นะคะเป็น XLS นะคะ ตัว Minor Change ปี 25 นะคะ ก็คือตัวใหม่ที่ Ford Change มานะคะมิวจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เราเปลี่ยนกระจังหน้าทรง Raptor ค่ะ ไล่มาต่อเลยคิ้วล้อนี้ทรง Raptor นะคะ เพื่อมารับกับล้อแม็กและยางขอบ 20 ค่ะ โอ้โห เท่ระเบิดไปเลยนะคันนี้ และที่สำคัญแถมฟรีนะคะ มาเลยค่ะ XLS ตัวใหม่อะไรเปลี่ยนบ้างนะคะ ที่ลูกค้าได้นี่ก็คือบันไดข้างสีดำจากโรงงานนะคะดำเข้มทั้งแถบเลยนะคะ เปิดเข้ามานี่ฟอร์ดหุ้มเบาะหนังมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ ตัว Minor Change นี้นะคะ จะเป็นตัวที่ Ford ทำเบาะหนังจากโรงงานมาให้เลยนะคะ ตัวเก่าเป็นเบาะผ้านะคะ มาที่ด้านท้ายตัวรถค่ะ นี่เลย ที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายนะคะ มีมาให้ด้วยเราไม่ต้องเหยียบล้อกันแล้วนะคะ เด็กๆ เราเหยียบล้อเพื่อปีนกระบะ ตอนนี้มีตัวนี้มาให้แล้วนะคะ สะดวกสบายมากๆค่ะ มาที่ด้านหลังเลยนะคะ ใส่ไปให้ครบเลยค่ะ ลูกค้ารถพร้อมใช้งานทันทีกระบะ liner กระบะ liner สวยงามมากๆนะคะ ติดตั้งไปให้เลยแถมอีกเช่นเคยค่ะ ไม่มีอะไรที่ต้องซื้อเลยกำเงินมา 60,000 บาทจบได้เลยนะคะ นี่รถฟอร์ดเป็นไงมีไม้บรรทัดให้ด้วยนะคะ เอ้ยสามารถทำงานเลื่อยไม้อะไรบนรถได้เลยนะคะ ป้าบกันชนท้ายทรงห้างนะคะ เป็นสีดำด้าน โอ้โห โคตรเท่เลยนะคะ มาที่ตรงนี้อีกพวงมาลัย เป็นพวงมาลัยรุ่นพวงมาลัยเบา power ไฟฟ้านะคะ มาพร้อม multi function ค่ะ หน้าจอใหญ่ ๆ นะคะ TFT โกโก้แบบนี้ รถคันนี้รอให้ลูกค้ามาจับจองเป็นเจ้าของอยู่นะคะ ติดต่อแล้วก็contact ได้ที่ฟอร์ดบางบัวทองค่ะ แล้วก็ถ้ามาหามิวก็มาได้เลยนะคะ มิวชื่อมิวมอมาสิวอแหวนนะคะ มิวรัตติยารัตน์นะคะ ขายรถอยู่ที่ฟอร์ดบางบัวทองนะคะ รอออกข้อเสนอแคมเปญดีๆให้ลูกค้าค่ะ บ๊ายบาย ไปส่งรถก่อนนะคะ